สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเฉพาะกิจกับลาวสามัคคีนะคะ ประจำวันที่ 15 ธันวาคม 65 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับลาวเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 8 กับ 1 9 กับ 2 ก็ 80 81 82 83 84 85 86 89 เนาะเอาสามัคคีมาซื้อด้วยเด้อ 86 89 10 11 12 14 18 19 อันนี้ 8 มาเหมือนกันนะคะ 189 892 129 815 926 นะ จับคู่ก็ 8118 8998 2882 2112 ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปลาวสามัคคีตัวเด่นก็คือ 6 กับ 8 6 กับ 9 5 กับ 8 แต่เราจับ 9 กับ 8 ให้เนาะ 90 91 93 95 96 98 80 81 83 84 86 89 ถ้า 6 ก็ 60 61 62 เนอะ5 กับ 50 51 52 53 ประมาณนี้ จับคู่ก็ 69 96 68 86 65 56 59 95 นะคะ 8 กับ 9 มาเหมือนกันต่างกัน 1 2 6 กับ 5 เนาะก็ 126 125 816 โชคดีทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ 8 มาเหมือนกันเด้อทั้งสองแนวทาง